สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนละลาไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เรามีรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะ ได้ของแต่งมูลค่าเกือบ 50,000 บาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ชุดครอบไฟหน้าชุดครอบไฟท้ายและหลังคา Black Top นะคะ รุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ จะได้หลังคาซันรูฟนะคะ ภายในบอกเลยว่าใหม่มาก ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชม preview ภายนอกภายในกันก่อนเลยค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ Ford Everest นะคะ เป็นตัวท็อปสุด 3.2 Titanium Plus นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ มาในปี 2017 นะคะ ราคาวันนี้นะคะ เพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะ ได้ของแต่งนะคะ มูลค่าเกือบ 50,000 บาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ชุดครอบไฟหน้าชุดครอบไฟท้ายนะคะ และหลังคา Black Top มูลค่าเกือบ 20,000 บาทเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ ตัวหายาก rare item วันนี้เข้ามาแล้วนะคะเริ่มมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะสำหรับคันนี้นะคะนี่เลยจูนให้ดูเลยนะคะ ว่าคันนี้หล่อขนาดไหนนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เรานะคะมีการอัปเกรดในส่วนของกระจังหน้า เป็นสีดำเงานะคะส่งมามัดแต่งแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษรนูนนะคะ สีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงสวยมากเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เรามีการอัปเกรดนะคะ ชุดครอบไฟนะคะ สีดำนะคะ ให้แบบนี้เลย สวยงามมากนะคะทำให้รถดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ จะมีเซ็นเซอร์หน้าหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรานะคะยัง wrap นะคะในส่วนของกันชนนะคะ สีดำนะคะ อันนี้นะคะเป็นทางร้านของเราที่เรา สั่งทำให้ใหม่เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ สวยที่สุดในตลาดแน่นอนค่ะ และสำหรับตัวรถนะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวรถสีแดงนะคะ ตัดกับชุดแต่งนะคะ สีดำนะคะ หลังคา Black Top สวยลงตัวมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีแดงหายากแล้วก็ไมล์น้อยด้วยต้องคันนี้เลย และสำหรับในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะได้ล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานนะคะ ขอบ 20 นะคะ และคันนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพช่วงล่างดีมากๆเลยนะคะรับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองนะ นี่ให้กล้องดูใกล้ๆเลยนะคะ เราคัดสรรนะคะรถที่สภาพดีนะคะ มาบอกต่อให้กับลูกค้าร้านไลออนคาร์ก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ เครื่องยนต์ 3.2 นะคะ rare item หายากนะคะ คันนี้นะคะน่าจะเป็นคันแรกเลยนะคะ ที่เราได้มาแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะและสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะ บอกเลยว่าหล่อที่สุดในตลาดแน่นอนนะคะ เพราะเรานะคะติดตั้งในส่วนของนี้เลยค่ะ หลังคา Black Top นะคะมูลค่าเกือบ 20,000 บาทกันเลยนะคะ มือจับนะคะใส่มาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วนะคะ ติดตั้งมาให้เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับด้านท้ายนะคะ ก็ดีไซน์สวยนะคะ นี่เรายังใส่นะคะครอบไฟท้ายนะคะ ให้แบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะทำให้รถเด่นดุมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดขับ 4 ปี 2017 สิ่งที่พลาดไม่ได้นี่เลยค่ะ ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ โอ้โห ภายในคันนี้สวยมากค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นภายในสีครีมนะคะ สภาพใหม่และดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรายังใส่พรมเข้ารูปนะคะ เป็นของใหม่ที่ทางร้านใส่ให้ด้วย แล้วก็นี่เลยอยากจะโชว์มากๆเลยค่ะ เบาะแถวสุดท้ายนะคะ สามารถกดปุ่มตรงนี้นะคะ เป็นไฟฟ้าง่ายๆนะคะ เบาสบายนะคะ ประหยัดพลังงานดีมากๆเลยนะคะ และให้ดูนะคะ โครงสร้างตัวรถกันบ้างค่ะ ให้ดูเลยนะคะว่ารถปี 2017 นะคะ เราก็คัดมาอย่างดีเลยนะคะน็อตไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างเดิม รับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% เลยนะคะ นี่นะคะ รุ่นท็อปสุดเนี่ยจูนจะบอกเลยนะคะว่าหายากมากสำหรับเครื่องยนต์ 3.2 นะ วันนี้ได้เข้ามาแล้วอะแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ จูนจะให้ดูรอบๆตัวรถเลยว่า รอบๆตัวรถเนี่ยนะคะ ค่อนข้างนะคะเขาเรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ นี่ค่ะ สีแดงนะคะ ตัดกับชุดแต่งนี่สีดำนะคะ มือจับอันนี้ที่ทางร้านเรา ติดตั้งให้นะ มูลค่าบอกเลยเกือบ 30,000 นะคะ ลูกค้าขาไม่ถูกนะ เดี๋ยวจูนพามาชมภายในกันบ้างค่ะ ออปชั่นความปลอดภัยถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เสียบบิดสตาร์ท ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นท็อปนะนี่ให้ดูเลยค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะสีเบจนะคะ รุ่นท็อปได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนั่นเอง เบาะทุกตัวนะคะ ยังแน่นยังตึงนะคะ สภาพดีมากๆนะคะ กับเลขไมล์แค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะสำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ นี่จะเป็นนะคะหนังนะคะ soft touch สีน้ำตาลเข้มนะคะ ใหม่มากนะคะ อันนี้จูนบอกเลยนะรถไมล์60,000อะสภาพบอกเลยว่าดี หาไม่ได้แล้วนะคะ ในตลาดนะคันนี้บอกเลยว่า rare item มากๆเลย และในส่วนของหน้าจอนะคะออปชันนะคะ เยอะมากๆเลยนี่อะไรได้บ้างหน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ FM AM นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ปล่อย Wi-Fi ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่บอกว่านี่นะคะ อยากจะสะดวกสบายนะคะสำหรับการเปิดแอร์นะคะ นี่ค่ะ หน้าจอนะคะ สามารถเปิดได้ด้วยนะ แยกซ้ายขวาได้เลยนะคะ ตามความต้องการหรือท่านใดบอกว่า เอ้ย ไม่ชอบสัมผัสนะ สามารถเลือกด้านล่างนี้ได้ด้วยนะคะ เลือกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางหน้าจอแล้วก็ด้านล่างนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ และคันนี้รุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้นะคะ ออปชันที่เขาให้มาดีเยี่ยมเลยค่ะ โหมดในการขับขี่นั่นเองค่ะ ลูกค้าเลือกตามความต้องการได้เลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยลงทางลาดชันนะคะ คันนี้ขับ 4 นะคะ ดีมากๆเลยนะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลตรงกลางตรงนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆอ่ะพาไปชมเลขไมล์กันบ้างค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ กับตัวรถปี 2017 นะ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลขไมล์แท้นะคะ ไม่กลับไม่กอนะคะ สามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้ด้วยนะคะ และส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายนะคะ เปลี่ยนคลื่นเป็นโหมดได้ทั้งหมดเลย ด้านขวามือนะคะ จะมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้แล้วนี่ แล้วก็มีเตือนออกนอกเลนมาให้ด้วยนะ ออปชันความปลอดภัยเยอะมากๆเลยนะคะ และก็อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้นะสำหรับรุ่นท็อปสุดอยากจะโชว์มากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เขาจะมาพร้อมกับหลังคาสลูปนั่นเองนะคะ ม่านนะคะก็สามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วนะคะ แล้วก็หลังคาสลูปเปิดได้ไหม นะคะ เปิดได้เหมือนกันนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบท่องเที่ยวนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยขับดีขับสนุกนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3.2 นะคะ ดีเซลนะคะ เหยียบดีเหยียบมันนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ book นะคะคันนี้นะอ๋อเดี๋ยวคันนี้นะคะ เราจะต่อภาษีนะคะพรบนะคะ เป็นปี 69 ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจูนให้ดู book service นะคะ คันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ มีการเข้าศูนย์นะคะ ดูแลศูนย์มาด้วยนะนี่เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคะ เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติศูนย์ชัดเจนนะคะ กับเลขไมล์นะคะ ไม่มีกลับไม่ก่อนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านท้ายกันบ้าง ว่ามันจะกว้างขวางขนาดไหนนะ สำหรับ Ford Everest นะคะทำห้องผู้โดยสารมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยรถคันนี้นะคะ จะเป็น 7 ที่นั่งที่สามารถใช้ได้จริงๆเลย แถว 3 นะคะ นี่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ เลขไมล์60,000 กิโลนะคะ สภาพมันฟ้องค่ะว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าที่ได้ไปมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยรถดีเกรดดีแน่นอนนะคะ ตัวรถสีขาวนะคะ ภายในเป็นสีเบจบอกเลยว่า ตัวรถสีแดงนะคะ ภายในเป็นสีเบจนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ และนี่เลยค่ะทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่ร้านนะคะ สั่งตัดผมเข้ารูปนะคะ 5D ให้ใหม่นะคะ มูลค่าบอกเลยเกือบ 5,000 บาท อันนี้เราให้ไปฟรีๆด้วยนะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างว่าคันนี้จะใหม่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ วันนี้นะคะ จูนจะพามาชมแบบละเอียดละเอียดกันเลยนะ ให้ดูทั้งภายนอกภายในแล้วก็ห้องเครื่องด้วยนะคะ เปิดฝากระโปรงนี่อ๋ออันนี้ได้ค้ำโช้คมาด้วยนะคะ เปิดง่ายเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเครื่องนะคะ 3,200 ซีซี เหยียบดี เหยียบสนุกนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ ห้องเครื่องใสสะอาดนะ ไม่มีคราบน้ำมันนะคะ ไม่มีคราบของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยสำหรับโครงสร้างด้านหน้านะคะ ให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ แบบละเอียดละเอียดเลยว่าคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ รูกลมๆนะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่และดีมากๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ คันนี้ต้องรีบต้องไวนะคะ เป็นรถบ้านปี 2017 เลขไมล์แท้ๆเพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และของแต่งนะคะ มูลค่าเกือบ 50,000 บาทเลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะสำหรับคันนี้นะคะ และคันนี้นะคะจะเป็น Ford Everest นะคะ 3.2 Titanium Plus รุ่นท็อปสุดขับ 4 ปี 2017 ราคาวันนี้นะคะ สุดพิเศษเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเราฟรี VAT ฟรีค่าโอนให้นะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่โดยประมาณ 11,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 84 งวดเลยนะคะ ใครที่หาอยู่จูนบอกเลยนะคะ ว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ได้ตัวรถสีแดงนะคะ ตัดกับชุดแต่งสีดำนะคะ มาพร้อมกับหลังคา Black Top นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ได้หลังคาซันรูฟฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ และที่ร้านเรานะคะ รับประกันเรื่องตัวโครงสร้างนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วม มีเล่มโอนได้ 100% นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่เห็นคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Lion Car รถมือสองนะคะ เป็นภาษาไทยเราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เห็นคลิปนี้แต่อยู่ทางบ้านนะคะ ไม่สะดวกมาไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ เพราะว่าทางร้านนะคะ มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะคะพอผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วยังไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกัน หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะวิดีโอคอลดูรถแบบตัวต่อตัวทุกซอกทุกมุมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเรามีทีมเซลล์นะคะ ดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลย วันนี้นะคะจูนเอารถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่นท็อปสุด เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษ บอกเลยว่าต้องรีบต้องไวต้องจัดแน่นอนนะคะ วันนี้จูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ